สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้เลาะหาเก็บยอดบักบวบ ยอดบักอึ คิดอยากกินแกงหน่อไม้ ก็เลยเลาะหาเก็บผักเนาะ ยอดบักบวบ มีแต่เครื่องแกงหน่อไม้ มียอดบักบวบ มีใบยานาง มีครบหมดเลย นี่บรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าจ้ะพี่น้องเอ๋ย ฮ้อนฮ้อน บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ ลูกชายก็บ่สบาย แล้วก็อีกอย่างน้องพอดเพิ่นเล่นโทรศัพท์ คันเพิ่นบ่ปากก็แม่ก็บ่ได้จับกลางคืนคือกัน ก็จนเพิ่นนอน เพิ่นจั่งได้ปล่อยโทรศัพท์ เพิ่นปาแล้วพันเฮาอยากนอน เฮาก็เลยบ่ได้อันนี้เนาะ บ่ได้เข้าไปเยี่ยมยามหมู่เพื่อนซ้ำ นี่จ้ะสวน สิมีมะเขือ ใบกะเพรา มีครบทุกอย่าง ยอดบักอืออันนี้เนาะ ยอดบักอือ ใส่แกงหน่อไม้ อันนี้คือใบยานางจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เลยที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้จ้า เอา ใบยานาง มีแต่เครื่องแกงหน่อไม้จ้ะ นี่ ไปแล้วจ้าพี่น้อง